หลังสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะครับได้สร้างความฮือฮาทางการเมืองด้วยการท้าชกกับนายกรัฐมนตรีแล้วทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอย่างนายสุชาติชมกลิ่นออกมาขึ้นชกประกาศว่าพร้อมจะขึ้นชกแทนนายก ล่าสุดสสเต้ตอบกลับนะครับบอกว่าให้ไปลดน้ำหนักมาก่อนครับ จากการที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประกาศอาสาชกมวยคาดเชือกแทนนายกพร้อมระบุว่าผมเป็นอดีตนักมวยเก่าขึ้นสังเวียนงานวัดมานับไม่ถ้วนดูหน่วยก้านแล้วต้องถามเต้ว่าพี่หนักนะน้องไหวเหรอ ล่าสุดนายมงคลกิจไม่ยอมนะครับเคลื่อนไหวผ่าน Facebook อีกครั้ง พูดถึงนายสุชาติที่อาสาขึ้นชกแทนนายกพร้อมระบุคุณสมบัติว่านายสุชาติอายุ 47 ปีสูง 185 เซนติเมตรหนัก 103 กิโลกรัมส่วนนายมงคลกิจอายุ 40 ปีสูง 178 เซนติเมตรหนัก 78.5 กิโลกรัมคนละรุ่นกันรับคำท้าแต่ชกแบบพี่น้องไม่เกี่ยวกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต้องไปลดน้ำหนักมาก่อน 25 กิโลกรัมครับ